สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่องซอเขียวพารวยค่ะพี่น้องอ่ามาพบปะกันมื้อนี้แต่เช้าแต่เช้าของมื้อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดนะคะมื้อนี้อู้ดาวใหญ่หลายดวงพี่น้องมื้อนี้เป็นวันมหาอุดแห่งโชคลาภนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีกันสุขุสุขคนแตกปังในหวยรัฐบาลไทยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปของสามสำนักดังค่ะพี่น้องมาลามูค่ะพี่น้อง มาสุดท้ายมูนี่แหละจะปังนะคะพี่น้องคะอ่ามาแปลกด้วยรอบนี้นะคะพี่น้องอ่าสามสำนักดังจะมีเซียนกุดจับเซียนอุดรเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องอ่าอาจารย์มา ตกลามูพี่น้องคลิปนี้นะคะมารุ่นมูพี่น้องแต่ก็จะเอาความฮีมาให้เรานะงวดที่แล้วนะคะพี่น้องอ่าของอาจารย์เพิ่นนะคะงวดที่แล้วนี่ จับคู่บ่แตกพี่น้องแต่ว่าเลขนี่อื้อหือกอดข้อรัดกันมาพี่น้องชุดวิ่นบกิโตนะคะเจ็ดเก้าค่ะพี่น้องเจ็ดเก้าเข่านะคะพี่น้องเออนี่แหละซอเขียวถึงว่า เลขอาจารย์สามสำนักดังบ่ว่าจะเป็นไทยเป็นลาวนะคะปกติไทยนี่ซอเขียวจะแยกเซียนเด้ไทยนี่ผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุดจับและเซียนอุดรเนาะปกติซอเขียวจะแยกแต่ว่าเมื่อนี่มาแบบจวดจาดเร่งด่วนป่านฝนตกค่ำเลยพี่น้องอ่าก็เลยต้องลงในคลิปเดี่ยวเลยนะคะให้พี่น้องได้เบิ่งแบบจวดจัดท่านใจนะคะพี่น้องอ่า หลังจากแตกเจ็ดเก้านะคะพี่น้อง ทั้งสามสำนักเลยนะคะ อ่าทั้งสามสำนักเลยว่าเป็นสำนักเดียวนะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชม ดี เอ็น เอ กันนะคะวันนี้นะคะวันที่หนึ่งกุมภานะคะไม่มีฤกษ์งามยามดีอะไรเลยนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีพนะคะ ถึงมันจะไม่มีเรื่องงามยามดีแต่เราก็มีเรื่องดีๆ หลายอย่างอยู่นะคะพี่น้องก็ไม่ใช่ว่าจะร้ายหมดนะคะพี่น้องเรื่องอื่นๆ เราก็ ทำได้ตามปกตินะคะแต่ก็ขอให้ มีความระมัดระวังให้มากขึ้นเกี่ยวกับวิชาชีพนะคะอย่างอื่นก็พอไปได้นะคะ เรื่องดีๆของเราก็มีคือเลขมงคลนะคะเลขมงคลก็มีเลขสี่มีเลขเจ็ดมีเลขหกมีเลขแปดมีเลขหนึ่งนะคะเลขสี่ห้าตัวนี้นะคะพี่น้องบ่แม่นเป็นเลขบอกหวยในมือนี้นะคะแต่มันก็เคยออกนะคะพี่น้องอืมมันเคยวิ่นได้นะคะแตกจริงๆนะแต่อยู่ในนี่ก็มากมาก <laughs> นะคะพี่น้องเอาลองพิจารณาเอาชอบกับจังจัดขัดกับจังผ่านเนาะเอาเป็น เลขรหัสลับซะนะคะพี่น้องปลดล็อกนะคะพี่น้องรหัสเบอร์โทรศัพท์ เป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์ เอ ที เอ็ม อะไรก็ได้นะคะพี่น้องเป็นเบอร์โทรเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่เนาะแต่ถ้าฟุกไม่แน่นะ สี่ห้าตัวอยู่ในนี้นะคะพี่น้องเลขมงคลเฮาอาจจะเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะพี่น้องอ่า แล้วก็สีมงคลมานี่พี่น้องสีขาวสีม่วงสีฟ้าสีส้มสีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีแดงนะคะ เลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกขวา บนล่างวันนี้ให้เลือกล่างนะคะ วันนี้เลขแห่งโชคลาภนะคะแต่ละดาวนะคะอาจารย์เพิ่นบอกมาว่ามีเลขสองกับเลขเจ็ดและก็เลขแปดนะคะเพิ่นว่า มางสั่นกะเว้าน้ำเพิ่นเนาะค่ะดาวแห่งโชคลาภนะคะ เมื่อแน่ที่สองเจ็ดแปดอาจจะมากก็ได้นะคะพี่น้องอะไรมันก็ไม่แน่นะคะอ่าเพราะเป็นดาวมหาอุดนะคะพี่น้องดาวโชคลาภมื้อนี้เนาะค่ะมันจะดาวแต่ละตัวจะมีเลขของเขานะคะพี่น้องเอ่อซอยแก้วกับฟังมาจากครูบาอาจารย์เพื่อนนั่นล่ะกับเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเพื่อผู้ใดบ่ได้เข้าไปฟังครูบาอาจารย์เฮาเนาะค่ะเอาเรื่องดีๆมาฝากกันในวันนี้นะคะค่ะก่อนที่จะไปชมตัวเลขยังไงก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะไปสรุปทุกสำนักดังที่แตกปังสองสามและเจ็ดเก้าให้ดูในงวด หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดกันนะคะอ่ะยังไงก็ฝากสามสำนักดังไว้ด้วยเซียนผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุจับและเซียนอุดรงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกแปดนะคะเราไปดู ดี เอ็น เอ กันพร้อมงวดต่อไปกันได้เลยจ้า ค่ะก่อนที่เราจะไปชมงวดปัจจุบันนะคะเราไปตามดู ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะ ว่า เป็นยังไงแตกยังไงนะคะอาจารย์จับคู่ไม่แตกแต่หน้าหวาดเสียวมากๆเลยนะคะอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะแตกวิ่งสองค่ะพี่น้องนะคะแตกวิ่งสอง แตกวิ่งสองมานะคะอ่ากอดคอรัดกันมาเนี่ยเจ็ดกับเก้านี่พี่น้องเห็นปะ นะคะอาจารย์จับคู่ให้ไม่แตกจับแต่สองสี่สองสามบ่เอามาให้เนาะพี่น้องอ่าเพราะไม่มีสามนะคะถ้าผู้ใดมักหลุดนี่หลุดยาวเลยหลุดปื๊ดเลยนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี่แหละอาจารย์น่ะชอบจับคู่ไม่ อ่าตรงปกนะคะสำหรับอันชุดวินน่ะมากคู่งวดเอารวดพี่น้องเออมันไม่รู้หรอกนะคะพี่น้องว่ามันจะมาตัวไหนแท้แต่ว่าอาจารย์เฮ็ดสูตรคำนวณออกมามันได้แบบนี้นะคะบางทีก็มาตรงเป๊ะเลยนะคะพี่น้องแต่ที่แน่ๆเลขอาจารย์เข้านะคะพี่น้องถ้าผู้ใดคิดว่าอยากตัดสินใจเอาแค่ชุดวินจังสิมาวินเอาก็ได้นะคะพี่น้องเลขแค่สี่ตัววินเอาก็ได้นะคะพี่น้องอ่าเลขบ่หลายตัวเนาะอ่าแล้วก็ ให้พิจารณาเอาอาจารย์จับคู่บ่ถือเขาจับเอาก็ได้เนาะพี่น้องเขาเก่งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าท่านผู้ชมทุกคนเก่งหมดทุกคนค่ะพี่น้องอ่าวันๆไม่ได้ทำอะไรนะพี่น้องนั่งคำนวณเรียกยิ่งกว่าแอดมินอีกนะพี่น้อง อ่ะแล้วก็ตามต่อเลยนะคะพี่น้องของเซียนอุดรนะคะเซียนอุดรก็มาในชุดเจ็ดเก้าเห็นบ่นี่พี่น้องกอดข้อรัดกันมาอีกแล้วยังว่าแตกเบิดสามสำนักดังนะคะอ่าซอเขียวละอ่อนซ่อน นะคะพี่น้องเบิ่งดูนี่คันแม่นกลับหัวนี่บอกพี่น้อง เจ็ดเก้านี่เนาะอ่าให้หกเจ็ดนะพี่น้องเบิ่งดูอ่าถ้าเอาตัวนี้มาสังเกตนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันแม่นบ่อ่ามานะคะพี่น้องอันคนเฮาย่ามเข่าตาจนมันก็บ่ค่อยฉลาดปานใดที่เนาะพี่น้องเรียกออกแล้วหัวใสใสแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ค่ะอาจังได๋ก็ตามตัวนะคะสำหรับของ เซียนกุดจับนะคะในชุดวีนอีกแล้วนะคะเจ็ดเก้านะคะของอาจารย์เซียนกุดจับนี่นะคะกอดคอรัดกันมานะคะเจ็ดเก้านะคะ อ่าดูดินี่พี่น้องเอามาหนึ่งเก้าเห็นบ่นี่เป็นตะตีความหมายเป็นเจ็ดบ่นี่หนึ่งกับเจ็ดเนาะนี่แหละเพิ่นว่าหัวใสตอนหวยออกแล้ว <laughs> นะคะพี่น้องอาจารย์ได้ก็ลองพิจารณาในงวดต่อไปของสามสำนักดังรัฐบาลไทยกันนะคะอย่าลืมไปติดตามในสรุปทุกสำนักดังนะคะรอบนี้ซอเขียวจะเอาแต่เซียนที่แตกปังปังเจ็ดเก้ากับสองสามมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันแบบสรุปแบบจุใจเลยนะคะอ่าจะไม่รวบนะคะพี่น้อง อ่านี่นะคะอ่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งเก้าและหกบนล่างเลขติดมีหนึ่งมีสองมีสี่มีเจ็ดนะคะจับคู่เด่นให้หนึ่งเก้า สองเก้า สี่เก้า หกเก้า หนึ่งหก สองหก สี่หก หกเจ็ดนะคะตัวกันหนึ่งสี่และหนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้อง ลองแคปหน้าจอพิจารณาในชุดวินด้วยนะคะเกิดว่าไม่ชอบตัวที่อาจารย์จับให้ก็จับเองได้เลยนะคะนี่ก็มาล่าซาก็มูพี่น้องของสามสำนักดังผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุดจับเซียนอุดรนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะแต่มาแบบฝนพรำเลยนะคะพี่น้องนับเงินแสนจับเงินล้านกันมือนี้มือแห้งค่ะรวบรวมในสามสำนักดัง ในคลิปเดียวเลยนะคะอ่าเพราะว่าลาวของอาจารย์ก็มาในสามสำนักดังอยู่แล้วนะคะพี่น้องอ่าแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะตามต่อเลยนะคะ อ่าตามต่อด้วย เซียนอุดรนะคะเซียนอุดรมาโอ้โห มาในชุดวีนสามตัวนะคะเซียนอุดรวิ่งหกและเจ็ดบนล่างนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดนะคะเซียนอุดรวิ่งหกและเจ็ดบนล่างนะคะเลขติดมีหนึ่งมีสองมีสี่คู่เด่นหนึ่งหก สองหก สี่หก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ดและสี่เจ็ดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอน้อยตัวมากเลยนะคะอ่ะถ้าอาจารย์บ่จับให้อยู่ในหันมีตัวใดบ่มีเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลขแค่สามตัวนะคะอ่าในชุดวินเนาะอืมมันจะกอดข้อรัดกันมาดีแล้วจับใส่หลุดเนาะพี่น้องอ่ะยังไงก็น่าจะฟัน อยู่นะวันนี้น่าจะฟันแบบปังๆอยู่นะคะอาลองพิจารณากันทุกเซียนทุกสำนักดังนะคะขอให้โชคดีแตกปังกันทุกเซียนนะคะวันนี้วันฟ้าเปิดพี่น้องรับโชครับชัยกันเอาโชคกันแต่เช้าแต่เช้าเนาะอ่าอย่าลืมนะคะอย่าลืมสรุปทุกสำนักดังซอเขียวจะคัดเอาแต่เกตอ่าที่แตกเจ็ดเก้ากับ สองสามไม่พี่น้องเข้าเบิ่งเนาะค่ะ <coughs> โดยเฉพาะพระอาจารย์ออสแตกห้างวดติดแล้วนะคะพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลขเพิ่นได้งวดนี้เพิ่นจะมาตัวใดแน่นะคะอ่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยทุกเซียนทุกสำนักดังนะคะเซียนอุดรนะคะมื้อนี้ ฟันธงนะคะพี่น้องอืมฟันธงว่าแตกปังแน่นอนนะคะอ่ะยังไงก็แคปหน้าจอแล้วนะคะตามต่อเลยนะคะอ่ะตามต่อของเซียนกุดจับบอกว่ามาแปลกๆไม่เหมือนใครเลยงวดนี้นะคะพี่น้องมาแบบชุดวินให้เจ้านี่สี่ตัวเท่านี้พี่น้องมาแบบบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นงวดนี่นะคะบอกว่าจับคู่เองเลยว่าสั่นพี่น้อง มาแท้แน่นอนนะคะเบิ่งดูลืมขีดนอดเสียนฟ้าวหลายพี่น้องย่านเบิ่งบ่ทันนะคะย่านเว้าให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันค่ะ อ่า จับวินเองเลยนะคะหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเลขสี่ตัวมีสองมีหกมีหนึ่งมีเจ็ดตามตารางที่จัดให้นะคะวินเลยนะคะพี่น้องอ่ายังไงก็มาแน่นอนว่าสั่นเอามากะมาทนตัวเพิ่นบ่จับให้เฮาเฮาก็จับเอาตัวเนาะพี่น้องอ่าอาจารย์เพิ่นมักแตกชุดวินเด้นะคะเออนี่แหละคือตัวเลขแค่สี่ตัววินไปวินมานะคะพี่น้องเอาวินไปวินมาก็รับเงินนอนตัวมือแรงเฮาแม่นบ่พี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามใจท่านนะคะเลขมีแค่สี่ตัวยังไงก็มาแน่นอนนะคะอยู่ในนี่ละตัวเลขว่าสั่นเอาคันว่าจังสั่นก็ให้พี่น้องเฮาโชคดีร่ำรวยเงินทองกันสุขุสุขคนมื้อนี้ มีเฮกันนะคะขอให้เกิดแต่ความโชคดีนะคะวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับการรอคอยสามสำนักดังแตกปังแน่นอนตามเซียนไหนได้เซียนนั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ